เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับทหารร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในจังหวัดขอนแก่นนะครับสนธิกำลังเข้าจับกุมนายทุนเงินกู้นอกระบบได้ผู้ต้องหา 9 คนและหลักฐานรายชื่อลูกหนี้กว่า 500 คนครับ ทหารชุดเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยนะครับ ร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดขอนแก่นเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 59/24 ภายในหมู่บ้านริมบึงธานีเขตเทศบาลนครขอนแก่นเข้าจับกุมนายทุนเงินกู้นอกระบบได้ผู้ต้องหา 9 คนโดยเจ้าของนายทุนเงินกู้คือนายสุทนปิ่นทองอายุ 39 ปีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและนางการดาจินดาพลอายุ 31 ปี ตรวจสอบภายในบ้านพบหลักฐานรายชื่อลูกหนี้ที่มาทำสัญญากู้ยืมจากนั้นขยายผลไปตรวจที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยหน้าเมืองซอย 3 เขตเทศบาลนครขอนแก่นพบหลักฐานเป็นเอกสารรายชื่อลูกหนี้กว่า 500 คนพร้อมคู่มือรถจักรยานยนต์จึงนำส่งตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนำไปดำเนินคดี การออกกวาดล้างในครั้งนี้เจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนว่ามีกลุ่มนายทุนเงินกู้นอกระบบออกข่มขู่หลังลูกหนี้ชำระเงินกู้ช้าซึ่งพบว่ากลุ่มนายทุนเงินกู้ของนายสุทนมีเงินหมุนเวียนให้กู้ไม่ต่ำกว่าวันละ 300,000 บาทปล่อยเงินกู้อัตรา20%ต่อเดือนมีพื้นที่การปล่อยเงินกู้ในจังหวัดขอนแก่นนครราชสีมามหาสารคามและอุดรธานีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ด้านนายสุทนสารภาพว่าเคยเป็นลูกน้องนายทุนปล่อยเงินกู้ที่จังหวัดจันทบุรีจนกระทั่งเห็นช่องทางจึงได้ออกมาปล่อยเงินกู้เองครับ ปศุสัตว์จังหวัดยะลานะครับพร้อมส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อยกระดับอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อรองรับ AEC ครับ นายอุสมานสยามิงนะครับปศุสัตว์จังหวัดยะลาครับเปิดเผยว่าการจัดงานมหกรรมปศุสัตว์ชายแดนใต้โดยเฉพาะการประกวดแพะมีวัตถุประสงค์หลักที่อยากให้เกษตรกรในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอาชีพสร้างรายได้ ซึ่งปีนี้มีแพะมาร่วมประกวดเพิ่มขึ้นถึง 251 ตัวจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งจะเห็นเป็นการสร้างเครือข่ายผู้เลี้ยงแพะช่วยยกระดับสร้างรายได้แก่เกษตรกร ขณะเดียวกันยังได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเลี้ยงเพื่อนำไปพัฒนาในฟาร์มของตัวเองด้วย ซึ่งปีหน้าประเทศไทยจะเข้าสู่ AC ปศุสัตว์จังหวัดยะลาจะพยายามส่งเสริมให้เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจต่างๆ เพื่อให้เพียงพอกับตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะแพะและโค ที่ผ่านมายังไม่เพียงพอกับผู้ประกอบการและผู้บริโภคทั่วไปนะครับ จึงอยากให้เกษตรกรหันมาเลี้ยงให้เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับการจำหน่ายด้วยครับ เกิดเหตุท่อส่งแก๊สระเบิดกลางเมืองที่ไต้หวันนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากครับ ท่อส่งแก๊สในเมืองเกาสงนะครับทางภาคใต้ของไต้หวันครับเกิดการรั่วไหลและระเบิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 22 คน และบาดเจ็บอีก 270 คนสำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่ามีควันซึ่งส่งกลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นแก๊สลอยออกมาจากท่อระบายน้ำใต้ถนนนะครับจากนั้นไม่นานก็ระเบิดอย่างรุนแรงทำให้บริเวณโดยรอบสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดเปลวไฟลุกไหม้และหลุมขนาดใหญ่แรงระเบิดนั้นทำให้รถยนต์หลายคันที่วิ่งผ่านไปมานะครับพลิกคว่ำพังเสียหายร่างผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกระเด็นเกลื่อนกลาดทางการเมืองเกาสงได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์ฉุกเฉินและเตรียมส่งทหารเข้าไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อคลี่คลายสถานการณ์โดยด่วนโดยคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมภูมิใจ